โคจรมาร่วมงานกันเป็นครั้งแรกก็กระแสมาปังสุดๆไปเลยนะคะสำหรับศิลปินนักแสดงคุณภาพอย่างเจฟซาเตอร์ และนางงามสาวสวยมากฝีมืออิงฟ้าวราหะค่ะ ในภาพยนตร์เรื่องวิมานหนามของทางค่าย จี ดี เอช โดยภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะก็ได้คว้าตัวของบอสนฤเบศกูโน จากซีรีส์เรื่องเยี่ยมแปลรักฉันด้วยใจเธอ มานั่งแท่นผู้กำกับ งานนี้เจฟขอท้าทายความสามารถสุดขีดการแสดง เพื่อฟาดฟันกับอิงฟ้าวราหะ ที่ยอมสลัดทุกภาพจำบนเวทีนางงาม จนเกิดเป็นเคมีเชือดเฉือนค่ะ ระหว่างทองกับหมู ว้าวว้าวว้าวแฟนๆเตรียมเหมาโรงกันได้เลยนะคะ เพราะล่าสุด จี ดี เอช ห้าห้าเก้า ได้ปล่อยโปสเตอร์ของหนังพร้อมสปอยยั่วๆด้วยค่ะว่า เมื่อที่แห่งความรักกับที่แห่งความแค้น คือที่เดียวกัน งานนี้คงได้เห็นสองนักแสดงนำอย่างเจฟซาเตอร์และอิงฟ้าวราหะ ฟาดฟันกันเพื่อทวงคืนสิทธิ์อย่างแน่นอน ว้าวว้าวว้าว เอฟ ซี เตรียมรอแล้วนะคะ เจอกันค่ะในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ สปอยกันมาขนาดนี้ ไม่ไปดูยังไงไหวใช่ไหมล่ะคะ